โอ้โอ้โอ้
เอาที่นอนมาไว้ข้างบนดีกว่า บ้านเรามีคนนอน4 คนเดี๋ยวหาเตียง ว้าย เฮ้ยนั่นบ้านพี่ต้นออกมา ออกมา
เอาไม่ยอมเปิด PVP โอ้เกรียน
มาเยอะ
ตีไม่ได้ตบแม่ง
เอิญรับพี่หน่อยเดี๋ยวพี่ไปหาที่ช่างบ้านไป
ไปครับ
อ่ะ
เอาป้ายไปจองเตียงเลย ป้ายไปจองเตียงก่อนที่เตียงมันจะหาย ขับป้ายแล้วไปจองเตียง ขนแกะอยู่ไหนวะ
เอิญจำวิธีทำไอ้ โต๊ะผสมโต๊ะปรุงยาได้ปะ
โต๊ะปรุงยาหรือที่ปรุงยา
นั่นแหละทำไงวะ
เขาทำได้
ทำดิเร็ว ไม่มี Nether หูด
เอาแท่งไฟมาดิ แท่งไฟ
ลง Nether กัน เอ้ยมีอยู่แล้วนี่หว่าเออ
เขาคาบให้
ไม่ต้องครับ
เอากี่อัน
ไม่ต้องครับหรอก
ก็เขาคาบนั่นแหละไอ้ที่เขาคาบทิ้งไว้อะ
เอาไปยัดกล่องอีกไหนวะ เอาไคโดกระจก
เขาเอง
เอามา
ไม่ให้
เอามา เร็วอย่าทำขวด
ห้องนี้เหรอ
ดักน้ำแป๊บ
หน้าดีด้าจ้ะ จองเตียงยังอ่ะ
ทำไมมันเป็น ออกโกสโตน
คุณแก้หายไปไหนหมดวะ
แร่เหรอ เรา
คนแก
จะทำยาเถื่อนนะครับ
ต้องใส่หัวเขาดิ
ทำไม หัวยังเถื่อน เร็ว มาคี
เดี๋ยวครับไม่เตียง
ไม่ได้วะ
ตองถ้าเองยังไม่จองเตียงเขาทุบเตียงเองออกแล้วนะ
ทุบเถอะ
ไม่จองใช่ไหม ไม่จองใช่ไหม เขาจองกันแล้วกันเขาจองกันแล้วกัน
ผสมอะไรต่อวะ แป๊บหนึ่งนะ ผสมอะไรวะ ทอง ลืมละ แร่ผสมไม่ได้อีกโอ้
กลิ่นมาม่า กลิ่นมาม่าหน้าหอมหอมหน้าหอมหอม
ลง Nether
เดี๋ยวจะจัดดีเจก่อน
นี่ไง
ก่อนไปแล้ว โน่จะ11โมงแล้ว
ไม่ได้บอกวะ
11โมงเขา11โมงเขาไปแล้วนะ
อย่าไป
เพิ่นไปไหนอะ11โมงเพิ่นไปไหนอะ11โมง
ก็บอกว่าไปเลี้ยงลูกหมา บ้านเจ๊ ฝากลูกหมาไว้บ้านเจ๊สิ โอ้ ครับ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 
รับไม่ได้
รับไม่ได้อะมันอยู่ในโพลอ่ะ มีคนขอเป็นดีเจ
ไม่มีอีกแก เอฟเฟกต์
ต้องเปลี่ยนชื่อไว้ต้องเปลี่ยนชื่อไว้ข้างหน้านะคะ เขียนว่าต้องเปลี่ยนชื่อข้างหน้านะ
อะไร
โอ้เดี๋ยวเปลี่ยนแป๊บนึงเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยน
เปลี่ยนเหมือนคนที่ชื่อว่า E N น้ำหน้า E N น้ำหน้าค่ะ
ได้ได้นะเดี๋ยวเปลี่ยนนะได้ได้นะเดี๋ยวเปลี่ยนนะแป๊บนึง
ถ้าใครอยากจะเป็นดีเจนะ ถ้าใครอยากจะเป็นดีเจนะ เดี๋ยวจะ test ทีหลังนะ ยังไม่มีเวลา test ยังไม่มีเวลา test
ผสมไงต่อวะช่างแม่ง
จะผสมอะไรยาอะไรจะผสมอะไรยาอะไรอ่ะ
เออผสมเป็นเหรอ
เขาเคยผสมอยู่เขาเคยผสมอยู่
Invisible
เอ เขาเคยผสมแต่ night เขาเคยผสมแต่ night vision วะ
เปิดวิกิแป๊บ อ่ะนะ
ใช่พี่